ทาสรักคุณหนูเฟยตอนที่4ฉันรู้ตัวดี คุณหนูครับเรือมารอแล้วครับ เรือมาแล้วเหรอ ครับเรารีบไปกันเถอะ จะได้กลับมาทันช่วงเย็น ลมพูดขึ้นขณะเก็บของที่จำเป็นอย่างพวกอาหารและเครื่องดื่มใส่ในกระเป๋าเป้เพราะว่าตอนกลางวันพวกเขาต้องไปทานข้าวที่จุดพักก่อนจะเข้าไปดูถ้ำนกนางแอ่นและการเดินทางนั้นพวกเขาเลือกจะไปทางเรือเพราะมันเร็วกว่าการที่ต้องเดินผ่านป่าไป หลังจากนั่งเรือรอบเกาะมาสักพักในที่สุดพวกเขาก็มาถึงทางเข้าถ้ำนกนางแอ่นซึ่งบริเวณทางเข้าไปนั้นมีทั้งโขดหินหาดทรายและก็น้ำทะเลที่ผสมกันไปเรียกได้ว่าค่อนข้างเดินลำบากพอสมควร บางครั้งก็ต้องลุยน้ำ ทำให้เฟยที่ตอนแรกยังรู้สึกตื่นเต้นถึงขั้นทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เพราะเขาไม่คิดว่ามันจะลำบากขนาดนี้ เป็นไงล่ะครับคุณหนู จะกลับเลยไหม ไม่เอาเฟยมาแล้วเฟยจะเข้าไปดูในถ้ำ ถ้าอย่างนั้นก็นั่งพักก่อนเถอะนะครับ แล้วค่อยเข้าไป ลมเสนอขึ้นพร้อมทั้งมองโขดหินที่ดูเรียบเนียนก็พาคุณหนูของตัวเองไปนั่งพักตรงนั้น พร้อมทั้งพยักหน้าให้กับคนขับเรือที่พาพวกเขามาให้ไปพักทานข้าว ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปดูในถ้ำจะได้มีแรงไม่เหนื่อยเกินไป ลมเอาน้ำให้เฟยหน่อยสิ เฟยนั่งหอบหายใจด้วยอาการเหนื่อยทั้งยื่นมือไปรับน้ำจากลมที่ส่งมาให้เขาเปิดดื่มก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองปากถ้ำที่พวกเขาตั้งใจจะมาดูวันนี้ คุณหนูร้อนไหมครับ นิดหน่อยนะ เอาพัดลมนี่ไปเป่าก่อนนะครับ ลมยื่นพัดลมจิ๋วให้กับเฟยก่อนหันมาหยิบกล่องอาหารที่ป้าบัวทำให้ออกจากกระเป๋า มีปลาหมึกด้วยไหมอ่ะ มีครับวันนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาว น่าอร่อย เฟยรับกล่องอาหารมาเปิดดูทั้งยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเริ่มทานอาหารหลังจากทานเสร็จคนขับเรือก็เริ่มเดินนำทางพวกเขาเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำดูกว้างใหญ่แถมอากาศยังเย็นมากแตกต่างจากอากาศด้านนอกที่พวกเขานั่งพักทานข้าวเมื่อกี้เฟยเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนของถ้ำมันค่อนข้างมืดทำให้คนขับเรือต้องส่งไฟฉายให้กับพวกเขา พอเขาส่องไฟขึ้นไปดูก็พบกับนกนางแอ่นจำนวนมาก ที่เกาะอยู่บนผนังถ้ำด้านบนแถมยังมีรังนกสีขาวที่จับกันเป็นระเบียบอยู่ภายในถ้ำด้วยทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นั่นหรอครับรังของนกนางแอ่นที่พวกเขาเอาไปทำรังนก ใช่ครับ มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฟยมองดูรังนกที่มากมายพลางคิดในหัวว่าไม่น่าล่ะ ที่ยักษ์ถึงอยากจะเป็นเจ้าของเกาะนี้ เพราะแค่รังนกที่มีในถ้ำนี้ ถ้าจะส่งขายก็น่าจะสร้างกำไรให้กับตัวเองได้มาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเอามาผลิต เป็นรังนกพร้อมดื่มขายเอง แบบนั้นยิ่งสร้างเงินได้มหาศาลเลยล่ะ หรือว่าเขาควรจะบอกป๊า ให้มาทำรังนกขายดีนะ คุณหนูเดินระวังหน่อยครับ อะโอ๊ย ยังไม่ทันที่ลมจะได้พูดจบ เฟยก็ล้มหน้าขมำลงไปที่พื้น เพราะสะดุดโขดหินทำให้ลมต้องรีบเข้าไปพยุง คุณหนูเป็นไงบ้างครับ เฟยเจ็บมาก เฟยเบะปาก เพราะข้อเท้าพลิกจากการล้มเมื่อกี้ เนื่องจากเขาไม่ทันระวัง เลยต้องเจ็บตัวแบบนี้ ผมว่าเรากลับกันเลยดีกว่านะครับคุณหนู เจ็บตัวแบบนี้ ถ้าเดินเข้าไปลึกกว่านี้อาจจะไม่ปลอดภัย แต่ว่า อย่าดื้อครับคุณหนู หรือคุณหนูอยากให้ผมรายงานนายท่าน กลับก็กลับสิ ทำไมต้องขู่ว่าจะรายงานพี่ใหญ่ด้วย พอได้ยินลมบอกว่าจะรายงานพี่ชายของตัวเอง เฟยก็ไม่กล้าดื้ออีก ถ้าจะบอกว่าในบ้านเขากลัวใครมากที่สุด ก็คงเป็นพี่ชายของเขานั่นแหละ ทำตัวดีๆไม่ให้ลมเอาเรื่องไปรายงานพี่ใหญ่น่าจะดีกว่า ดีมากครับ งั้นเราก็รีบออกจากถ้ำกันเถอะ เฟยตอบรับ ก่อนจะเดินตามคนนำทางออกจากถ้ำไป แต่ทว่าเดินไปเพียงไม่นาน เขาก็ต้องหยุด เพราะเจ็บข้อเท้ามาก คุณหนูขึ้นขี่หลังผมเถอะนะครับ แต่ลมก็เหนื่อยมากแล้วจะแบกเฟยไหวหรอ ไม่ต้องห่วงครับ ผมแบกได้ เฟยขอโทษนะลม ลมไม่ได้ตอบรับอะไร แต่ย่อตัวลงเพื่อให้เฟยขึ้นขี่หลัง แล้วพาออกจากถ้ำไป แต่ทว่าพอออกจากถ้ำมาถึงข้างนอก ท้องฟ้าก็มืดมนแปลกๆ คล้ายกับฝนกำลังจะตก ดูเหมือนพายุกำลังจะเข้านะครับ คนขับเรือรีบเอ่ยรายงาน พร้อมทั้งแสดงสีหน้าเป็นกังวล เพราะหากคำนวณดูแล้ว การขับเรืออ้อมจากฝั่งถ้ำนกนางแอ่นไปอีกฝั่งที่เป็นที่พัก ก็ใช้เวลาพอสมควร ดีไม่ดีอาจจะเกิดพายุขึ้นระหว่างทาง ซึ่งมันไม่ปลอดภัย แล้วจะทำยังไงดีล่ะ กลับเลยได้ไหม ลมถามขึ้น จะกลับก็ได้อยู่หรอกนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดพายุระหว่างทางหรือเปล่า แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ จะให้รออยู่ที่นี่หรอ แล้วถ้าเกิดฝนตกจนถึงกลางคืนล่ะ เฟยนอนที่นี่ไม่ไหวหรอกนะ เรารีบกลับตอนนี้เลยไม่ได้หรอลม คราวนี้เฟยพูดขึ้นด้วยความกังวลเพราะเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าถ้าหากต้องค้างคืนตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาไม่ใช่คนที่จะอยู่ในสภาพแบบนี้ได้หรอกนะ ลมมองดูคุณหนูของตัวเองก่อนจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆครึ้มเข้ามา เขาค่อนข้างลังเลว่าจะเอายังไงดี เพราะตอนนี้ฝนยังไม่ทันตกถ้ารีบขับออกไปก็น่าจะยังทันเนื่องจากเขาก็นึกสภาพคุณหนูของตัวเองที่ต้องค้างคืนอยู่ในป่าบริเวณนี้ไม่ออกเนื่องจากพวกเขาคิดแค่ว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็กลับเลยเตรียมมาแค่อาหารสำหรับมื้อกลางวันไม่ได้มีอุปกรณ์กางเต็นท์สำหรับนอนค้างคืนอะไร ก็ได้ครับงั้นพวกเรารีบกลับกันเถอะ คนขับเรือแสดงสีหน้ากังวลแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ขัดคำสั่งของคนเป็นนายไม่ได้ ถึงได้พาทั้งสองขึ้นเรือแล้วขับออกไปแต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะทันทีที่เรือขับออกไปได้ไม่เท่าไหร่ลมและฝนก็กระหน่ำตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้เรือขนาดเล็กของพวกเขาต้านทานกับคลื่นทะเลตอนนี้ไม่ได้แต่คนขับเรือก็พยายามคุมสติเพื่อจะพายเรือเข้าไปจอดยังชายหาดที่สามารถจอดเรือได้แต่โชคไม่เข้าข้างพวกเขาเนื่องจากลมและฝนพร้อมด้วยคลื่นทะเลที่ซัดกระหน่ำอย่างแรงทำให้คนเรือมองไม่เห็น ชนเข้ากับโขดหินอย่างจังจนคนที่อยู่ในเรือกระเด็นตกน้ำไปคนละทิศละทางคนขับเรือที่ว่ายน้ำแข็งที่สุดใน3คนรีบคว้าตัวของลมที่กำลังจมลงไปในทะเลเนื่องจากอีกฝ่ายกระเด็นออกจากเรือแล้วกระแทกเข้ากับโขดหินอย่างจังจนหมดสติอีกอย่างตัวเขาเองก็กระเด็นมาทางเดียวกับลมเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมองหาคุณหนูเฟยแต่ทว่าด้วยฝนและลมที่กระหน่ำอย่างแรงทำให้เขามองไม่เห็นว่าตอนนี้คุณหนูกระเด็นไปอยู่ตรงไหนเขารีบลากลมขึ้นมาบนชายหาดก่อนจะกระโดดลงไปในน้ำเพื่อตามหาเฟยอีกครั้งแต่น่าเศร้าที่เขาไม่เจอคุณหนูเฟยซะแล้ว ลมฟื้นขึ้นมาในห้องพักที่ดูสะอาดแถมยังมีกลิ่นของยาเบาๆลอยคุ้งอยู่ทั่ว ทำให้เขาพอจะเดาได้ว่านี่อาจจะเป็นโรงพยาบาล เดี๋ยวนะโรงพยาบาลงั้นเหรอ ลมรีบเด้งตัวลุกจากเตียงแต่ทว่าโดนมือหนาของใครบางคนจับไหล่ของเขาไว้ไม่ให้ขยับตัวลุกซะก่อน นายท่าน เพิ่งฟื้นอย่าเพิ่งขยับ ชายหนุ่มร่างสูงที่ดูหล่อเหลาตามแบบฉบับคนไทยเชื้อสายจีนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มแถมยังจ้องมองคนที่อยู่บนเตียงด้วยสายตาคาดเดาไม่ได้แต่ลมก็พอจะเดาอารมณ์ของอีกฝ่ายออกเลยไม่คิดขัดขืนเพราะเขารู้ดีหากทำให้อีกฝ่ายหงุดหงิดจะเกิดอะไรขึ้น จริงสิครับ คุณหนูเว่ยเหรอครับ ลมถามคนตัวสูงตรงหน้าที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายของคุณหนูเขา แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ได้ตอบคำถามของเขา นั่นจึงทำให้ลมยิ่งเป็นกังวลมากกว่าเดิม ก่อนจะถามขึ้นอีกครั้ง นายท่านครับ คุณหนูเป็นยังไงบ้างครับ ยังหาตัวไม่เจอ ว่ายังไงนะครับ แล้วคุณหนูจะไม่เป็นอะไรหรอครับ เรื่องนี้มันเป็นความผิดของนาย นายรู้ใช่ไหม แทนที่จะให้คำตอบ แต่คนตัวสูงตรงหน้ากลับพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา แม้ว่าน้ำเสียงนี้เขาจะได้ยินบ่อย แต่เขาก็ยังไม่ชินสักที ผมรู้ครับ ถ้ารู้ตัวก็ดี ต่อไปนี้นายกลับไปดูงานกับฉันที่กรุงเทพ เดี๋ยวนะครับ แล้วคุณหนูล่ะครับ เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับนายอีกต่อไป นายดูแลเฟยไม่ดี ต่อไปนี้ นายจะไม่ได้ดูแลเฟยอีก อีกด้านหนึ่ง นายหัวจะทำอย่างนี้จริงๆหรอครับ กำพลถามคนเป็นนายของตัวเอง ขณะที่มองดูเด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักบอบบาง ที่กำลังนอนหมดสภาพอยู่บนเตียง ใช่ แต่แบบนี้มันออกจะ นี่กำพล นายกลัวอะไรของนาย คิดว่าฉันจะทำอะไรเด็กนี่งั้นเหรอ ฉันแค่ให้อยู่ที่นี่ รอแค่เด็กนี่ยอมขายที่ให้ฉัน ฉันก็จะปล่อยไป แต่นี่มันคือการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับนายหัว เรื่องนั้นไม่ต้องให้นายบอก ฉันรู้ตัวดี นายมีอะไรก็รีบไปทำเถอะ กำพลมองดูเจ้านายของตัวเอง พลางถอนลมหายใจออกมาเบาๆ ก็รู้อยู่หรอกว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่การทำแบบนี้มันออกจะเกินไปหรือเปล่านะสำหรับเด็กคนนี้ ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะโวยวายหนักแค่ไหน แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับพี่ชายของเด็กคนนี้ทำไมถึงได้ใจร้าย ปล่อยน้องมาอยู่กับนายหัวของเขาได้นะ ไม่เข้าใจสองคนนี้เลยจริงๆ ก็รู้อยู่หรอกว่าเป็นเพื่อนกัน แต่การเข้าข้างเพื่อนแทนที่จะเข้าข้างน้องชายตัวเองแบบนี้มันออกจะ เฮ้อ เขาไม่พูดดีกว่า